ใกล้จะถึงวัดแล้วโอ้ดอกบรรยากาศ
ห้าร้อยเมตร จุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
น่ะ น่ะมีคนบอกทางซะด้วยนะ เห็นไหมโอ้แถวนี้มีแต่ป่ายางเลยนะครับป่ายางป่ายูคาป่าเอ้ยป่าเนี่ย ป่าปาล์มโอ้ บรรยากาศนู่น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 ข้างบนข้างบน วัดอยู่ข้างบนนู่นเห็นเสาธง ปะโต คักแท้เนาะบ่เคยมาเนาะ เนี่ยครับเป็นครั้งแรกเลยนะครับที่ผมมานะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปเดินดูบรรยากาศภายในวัดนะครับผมโอ้ เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอเพื่อนแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่นี่เจอเพื่อนแล้วเจอเพื่อนแล้ว แชบนี่ไงเพื่อนรัก เจี๊ยก <laughs> นี่เจอแล้วโอ้ มีลิงด้วยครับมีลิงด้วย ครับผมมีลิงด้วยโอ้มีลิงหลายตัวเลยนี่ครับ วัดถ้ำเขาประทุนไป เดินดูข้างใน
จุดหมายของคุณอยู่ทางซ้าย
น่ะเห็นไหมมีคนนำทางด้วย เอาละครับผมตอนนี้ก็มาถึงวัดถ้ำเขาประทุนแล้วนะครับผมเดี๋ยวจะพาเดินเลาะไปข้างในนะครับผมว่ามีอะไรบ้างนะฮะ นะครับเดินไปเรื่อยๆนะครับผม นี่จะเป็นทางเข้าวัดเขาประทุนนะครับผม ตรงนี้จะเป็นลานจอดรถนะครับผมตรงนี้จะเป็นลานจอดรถ ข้างในนะฮะ วัดอุณหภูมิก่อน
มากี่คนครับ
คนเดียวครับ
จอดใต้เครื่อง
ใต้เครื่องเหรออ๋อ
เดี๋ยวเจลไหลมาให้ซักออก แตะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ
เออเช็ดแล้ว เยอะครั้บเจลไปดูกลัวมันเป็นน้ำขึ้นกับให้พาขึ้นไปข้างบนเลย
ครับผมโอ้
ไปถ่ายรูปได้บริเวณกว้างนู้น
นะฮะ
ได้รอบกว้าง
อ๋อมีมะคุเทศด้วย ไปอย่างนี้ใช่ไหม
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายวรวิทย์ทิมมงคลครับชื่อเล่นชื่อตั้งครับ
ครับผม อืม
มาจากโรงเรียนบ้านเขาช้างหอมคลองครับ
อ๋อเนาะ
อยู่ชั้นปหก ครับ
ครับครับโอ้นี่มัคคุเทศก์เรานะครับ ชื่อเล่นชื่ออะไรนะครับน้อง
ชื่อตั้งครับ
เอาน้องตั้งเนาะน้องตั้ง
พระองค์ใหญ่ตรงนั้นนี้นะครับ ท่านชื่อพระป่าเลไลครับ
อืมเดี๋ยวน้องตั้ง
ตรงอภพลเกิดพุธตอนกลางคืนครับ ตรงนี้ครับ
อืมเดี๋ยวน้องตั้งจะพาเราเดินเที่ยวเนาะอืมโอเค
พระโปรดสัตว์ครับ ตรงอภพลเกิดพุธตอนกลางวันครับ
อืม องค์นี้เนาะภาพโปรดสัตว์เนาะ
เดี๋ยวต่อไปผมพาไหว้พระใต้ฝ่ามือกันเลยครับ
เราเดินเข้าตรงช่องนี้เนาะ เฮ้ยเดี๋ยวเราตามน้องตั้งไปเลย มีเสียงน้ำด้วยนะมีเสียงน้ำด้วยเพื่อนๆมีเสียงน้ำด้วย
ใส่เท้าทางด้านนี้เลยครับ
อ๋อนี่เราต้องถอดรองเท้าก่อนถอดรองเท้าก่อน
ทางนี้จะเป็นพระปางนาคปกครับสามารถเข้ากราบไหว้ด้านในได้เลยครับ
อืม
ถอดหนังยางก็ได้พานตรงด้านนั้นนะครับ
อ๋อโอเคเลยจะไหว้พระกันนะครับเดี๋ยวเราจะไหว้พระกัน ปางนาคปก เข้ามาข้างในจะมืดหน่อยนะครับจะมืดหน่อย
อะไรครับ
เข้ามาข้างในอ่า ตามน้องตั้งไปตามน้องตั้งไป นี่เราต้องถอดรองเท้าด้วยนะครับเข้ามานี่เราต้องถอดรองเท้าด้วย
เข้ามาเสร็จแล้วนะครับใส่ตรงหน้าตรงนี้เลยครับ
นี่ครับ ตรงไหนนะ
ตรงนี้ครับ
อ๋อวางตรงนี้เนาะวางตรงพรมแดงเนาะแล้วก็ ใส่ขึ้นไปเลยได้เนาะ
ครับ
อืม
สังเกตดีๆครับจะเหมือนว่าเป็นหินรูปรากฟันนะครับตรงนี้ครับ
ตรงนี้เหรอ
ครับใช่ครับนี่จะเป็นรากแล้วก็จะเป็นตัวฟันครับ
เหมือนเหมือนเหมือนรากฟันเนาะ
ครับ
อ๋อเป็นรากฟัน
ถ้ายืนด้านนี้ครับมองไปตรงหน้าบนครับจะเหมือนว่าเป็นหินรูปไม่น่าคนครับ
ตรงไหนตรงไหน
จะเป็นตาวงกลมครับ
อ๋อ
ตาวงกลมแล้วก็จะเป็นจมูกแล้วก็ปากครับ
ตรงนี้อ่ะ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ดูก่อน
ครับตาครับ
เออจริงๆด้วยตรงนี้จะเป็นจมูกเนาะ
แล้วก็ตาแล้วก็ใช่ครับแล้วก็เป็นปาก
ตรงนี้จะเป็นปาก ตรงนี้เป็นตาเออเนาะ โอเคไปตามน้องตั้งไปอีก ข้างในมืดนะเนี่ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
อันนี้เป็นพระแก้วมรกตครับสามารถเข้าไปกราบไหว้ด้านในได้เลยครับ
อืม โอเคตรงนี้ไหว้ได้เนาะ สวยมากเลย
ครับ
พระแก้วมรกต เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอไหว้พระหน่อยหนึ่งเนาะ
ถ้ายืนตรงนี้นะครับแล้วมองไปตรงด้านโน้นนะครับนะครับ จะเหมือนว่าเป็นหินรูปไดโนเสาร์กำลังก้มหัวลงมาครับ
นะไหนตรงไหน
ตรงนั้นครับนะครับ
ตรงอ๋อตรงนี้เหรอ
ใช่ครับใช่ครับ
อืม
ครับ
ตรงนี้เหมือนจะเป็นหัวไดโนเสาร์ใช่ไหม
ใช่ครับเป็นหัวไดโนเสาร์
เออเนาะเหมือนจริงด้วยนะ ตรงนี้เราหันหลังกลับนะ ในถ้ำต่อไปต่อ ขึ้นไปอีกสูงไหมเนี่ยน้องตั้ง
ก็ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ครับเดินแค่ขึ้นไป
ว้าว เหนื่อย เหนื่อยมาก
อันนี้ไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่ครับแต่ตรงเขาอันนี้เขาเหนื่อยกว่านี้อีกครับ
โอ้ ใช่ไหม
ใช่ครับ
ไอ้ที่ว่าขึ้นไปสูงนะ
ใช่ครับ
ที่มีเดี๋ยวแป๊บนึง แคบนะช่องนี้ช่องแคบ
ถ้าอยู่ด้านนี้ถ้าอยู่ด้านนี้นะครับเรามองมาช่องตรงกลางนะครับจะเหมือนว่าเป็นช่องแสงพญานาคครับ
ตรงนี้นะเดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่ครับ
เรายืนตรงนี้เนาะยืนตรงนี้
เก็บเป็นกระเสียแล้วก็หัวแล้วก็ลำตัวลงมาครับ
เออนั่นไงนั่นไงเห็นแล้วเห็นแล้วเป็นเหมือนพญานาค
ใช่ครับ ใช่ครับ
อันนั้นนะ
ครับ
นี่นะครับน้องตั้งมัคคุเทศก์น้อยเรา บอกให้มายืนตรงนี้นะครับจุดถ่ายรูปช่องมองพญานาค เนี่ยครับตรงนี้ถ้าเรามองไปงี้แสงมันจะเหมือน อะไรนะเขาเรียกอะไรนะแสงพญานาค
ช่องแสงพญานาค
ช่องแสงพญานาคเห็นไหมครับที่จริงก็เป็นช่องหินนะครับที่จริงก็เป็นช่องหิน
ถ้ามองไม่เห็นแล้วก็สามารถเอาโทรศัพท์ถ่ายดูได้ครับ
นี่นี่นี่ เดี๋ยวซูมดูใกล้ โอ้ โหอลังการมาก ช่องแสงพญานาคนะมีนกบินผ่านไปอ๋อ
ที่ครับแล้วก็จะเป็นป่าครับ
ข้างล่างตรงนี้ลงไปไม่ได้นะครับ
ใช่ครับ
ลงไปไม่ได้เราต้องกลับแล้วทีนี้ ไป
ครับ
น้องตั้งจะพาไปไหนอีกทีนี้ <laughs> อู้เหนื่อยนะเนี่ย ไปแล้วไปแล้วไปเรื่อยๆอันนี้ขาออก ตรงนี้แคบมากเลย สวยๆเดินแล้วเดินแล้ว ออกมาแล้วตรงนี้ออกมาเราต้องถอดรองเท้าด้วยนะ อ่า น้องตั้งไปไหนต่อน้องตั้งไปไหนต่อ
ครับนู่นครับไปตรงด้านนู้นครับใส่รองเท้าด้วยครับ
<laughs> ใส่ข้าวไปแป๊บนึงไหนตรงไหนหุบหุบผาสวรรค์
นะครับเป็นถ้ำภูผาสว่างครับ
ถ้ำบุปผาสวรรค์
ครับ
อ๋อตรงนี้นะครับ
แล้วตรงนี้ลงศีรษะนะครับ
ถ้ำบุปผาสวรรค์ระวังศีรษะน้องตั้มบอกน้องตั้งบอกระวังศีรษะ แคบมากเลย
แต่ก่อนนะครับมีน้ำนะครับเราจะมีพวกพี่เข็นเรือครับแบบให้เรานั่งแล้วก็เข็นเรือไปด้านในครับ
ฮะ ตรงไหนนะ
นะครับแบบให้แบบสมมติถ้าอยู่ตรงนู้นนะครับก็จะมีเรือครับ
อ๋อ ตรงตรงนี้จะเป็นที่
ใช่ครับเป็นที่ล่องเรือครับ
ล่องเรือใช่ไหมเวลาเวลาน้ำมาใช่ไหม
ใช่ครับน้ำขึ้นสูงสุดก็ขอบสีเหลืองด้านซ้ายมือทางนี้นะครับ
อ๋อตรงตรงนี้เนาะสีเหลืองอันนี้คือน้ำขึ้นสูงสุดใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
สีเหลือง
ถ้าน้ำขึ้นประมาณนี้นะครับส่วนมากเขาจะชิดฝั่งขวาครับ
ครับครับครับ
ครับแล้วก็เข็นเราไปถึงตรงนู้นแล้วก็ในถ้ำนี้ก็จากนี้ไป
ก็ อ่า
จากถึงนู้นก็จะประมาณแปดสิบเมตรครับ
ก็ก็คือวันนี้ไม่มีน้ำเราเดินได้เนาะโอเคไป
ใช่ครับ
นี่นะครับตรงนี้จะเป็นที่เขา
ตอนช่วงถ้าจะมีน้ำก็ช่วงกรกฎาครับแล้วก็สิงหาครับ
ลอดเรือ ครับครับโอ้นะครับ ไปแล้วครับมืดหน่อย ตรงนี้จะมืดหน่อยนะครับ นี่ตรงนี้จะเป็นทางล่องเรือ นักท่องเที่ยวเราเดินนำทางไปแล้วนะครับ นี่ก็จะนักท่องเที่ยวมาเรื่อยๆก็เดินกลับ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว มืดมากเลย นี่เราต้องสั่นกระดิ่งด้วยนะ
อันนี้จะเป็นกระดิ่งเวลาแบบเรือเรืออยู่ด้านนอกครับแล้วก็เรียกเรือครับ
อ๋อ อันนี้อันนี้กระดิ่ง
เรียกเรือครับนะครับ
เวลาเรืออยู่ข้างนอกใช่ไหมถ้าเกิดเราถ้าเกิดเราจะกลับใช่ไหม
ใช่ครับ ครับ
ถ้าเกิดเราจะกลับเราต้องเราต้องสั่นกระดิ่งอันนี้อันนี้หน้าน้ำใช่ไหมหน้าน้ำ
ถ้า ใช่ครับ
อ่าเราต้องมาสั่นกระดิ่งตรงนี้นะขากลับ หน้าน้ำมานะอันนี้ไม่มีน้ำไม่ต้องสั่นเดินกลับได้ โอเค
ถ้ามาน้ำน้ำจะไม่ขึ้นถึงเนี้ยครับจะอยู่แค่ตรงช่องเนี้ยครับแล้วพอเข็นมาปุ๊บเราก็ขึ้นมาเราก็เดินขึ้นมาเดินขึ้นไปนะครับ
อืมเรือมาถึงตรงนี้ปุ๊บ
ใช่ครับ
โอ้ขึ้นมาตรงนี้เลยนะครับเพื่อนๆ ไปแล้วไปต่อ เนี่ยครับมัคคุเทศก์น้อยเรา
อันนี้จะเป็นลานปฏิบัติธรรมครับตรงนั้นเนี่ยครับ
ลานปฏิบัติธรรม
ครับ แล้วก็มีเป็นถ้ำโพรงพญานาคก็เป็นถ้ำหินงอกหินย้อยแล้วก็จะเป็นรอยเท้าของพระพุทธบาทครับ
อืม ตรงนี้ตรงนี้ลานอะไรนะ
เป็นถ้ำโพรงพญานาคครับ
ตรงนี้เขาไม่เข้าไปใช่ไหม
เข้าไปครับ
<laughs>
เข้าไปได้ทุกที่
อ๋อ อันนี้ถ้ำพงพญานาคนะครับ เดี๋ยวซูมให้ดูด้วย
ต่อไปผมพาเข้าไปในถ้ำกันเลยครับ
ถ้ำพงพญานาค
ไม่ลึกเท่าไหร่
อ่ะเดี๋ยวน้องตั้มเดี๋ยวน้องตั้งจะพา
เดี๋ยวมาดูทางนี้พร้อมกันครับ
เข้าไป
องค์สีดำด้านนี้นะครับท่านชื่อพ่อปู่พ่อปู่ชีวกรมลพัฒน์ครับใครจะให้ลูกืบัวบ่อยๆขอให้หายได้ครับ
อ ม ครับ
ใครมากราบไหว้ตรงนี้นะครับก็จะประสบผลสำเร็จทุกเรื่องครับท่านนะครับท่านเป็นหมอนวดให้แก่พระพุทธเจ้าครับส่วนท่านข้างๆครับเป็นพ่อปู่ศรีสุโธครับ
อ๋อ ครับผม
ท่านแปลงเป็นพญานาคเก้าเศียรได้ครับ และเป็นพี่ชายของพญาศรีสัตศรีสัตตนคราชครับ
อ๋อ โอ้ครับผมโอเคข้อมูลจากน้องตั้งนะครับผมมะกุเทศน้อยของเรา ไปน้องตั้งอย่าพาเราไปนะ
ส่วนทางด้านหน้านะครับจะเป็นหลวงปู่มั่นหลวงปู่สดและหลวงพ่อโสธรครับคำกล่าวว่าตรงนี้นะครับก็จะประสบผลสำเร็จด้านต่างๆครับ
อืม ไปไหนต่อ
ทางนี้นะครับจะเป็นช่องลมครับตรงนั้นนี้ครับ
ช่องลมอ่ะ อันนี้ครับ
ใช่ครับอันนี้จะลมธรรมชาติครับ
จะมีมีแสงไหม เดี๋ยวนั้นนะครับ
อันนี้มันลมมันเป็นแบบมันจะมีเป็นแบบขึ้นขึ้นไปตรงด้านบนเลยครับ
ตรงนี้น้องตั้งบอกว่าเป็นช่องลมนะครับ เป็นช่องลมแบบธรรมชาติมันจะจะมีลมระบายออกมาเออจริงๆด้วย
ใช่ครับ ครับ
ไอ้ลมระบายออกมาจริงๆด้วยนะ
อันนี้ลมมาจากยอดเขาครับถ้าฝนตกมาถ้าฝนตกนะครับน้ำจะไหลออกมาแทนครับ
ใช่ไหม อ๋อถ้าฝนตกจะเป็นน้ำใช่ไหม
ใช่ครับจะไม่มีลมด้วยครับ
อืม โอเคตรงนี้เป็นช่องลมครับ
หรืออาที่หาขอพรครับนะครับที่หรือว่าทำบุญที่เหรียญครับนะครับแปะตามทำบุญ
อ๋อนี่เนาะ
ครับ
ก็คือนักท่องเที่ยวมาก็มาแปะแปะเหรียญไว้ครับ
ใช่
ครับเดี๋ยวเราจะเข้าถ้ำกันนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าถ้ำกัน ถ้ำค่อนข้างมืดนะครับแต่ตอนนี้เขา ปิดไฟไว้นะครับผม
ใช่ครับติดติดไฟไว้ตรง
ทางวัดเขาติดไฟไว้ อู้ระวังศีรษะระวังศีรษะ
ตรงด้านบนนี้นะครับที่เรียบๆนี้นะครับเขาไม่ได้เอาอะไรมาฉาบหรือไม่แต้มครับตรงนี้ครับเกิดจากธรรมชาติล้วนๆครับตรงนี้ครับ ถ้า
อันนี้เขาเรียกผนังถ้ำใช่ไหม
ใช่ครับ
ผนังถ้ำเนี่ยน้องตั้งบอกว่า มันเกิดจากธรรมชาตินะครับมันมันเรียบของมันเองมันไม่ใช่เรียบของมันเอง
ครับ ถ้าเขาฉาบนะครับมันจะไม่มีน้ำหยดลงมาครับนะครับ
อืมอันนี้จะมีน้ำหยดลงมาเนาะ
ใช่ น้ำซึม
จะมืดนะเดี๋ยวพี่จะเปิด
ของพญานาคครับ ใครจะใครได้โปรบ่อยๆขอให้หายได้ครับใครไม่กราบไหว้ตรงนี้นะครับก็จะประสบผลสำเร็จทุกเรื่องครับทางนี้นะครับขอเรื่องใดก็ได้ครับยกเว้นเรื่องความรักครับเพราะท่านพญานาคที่ผิดหวังเรื่องความรักครับพออธิษฐานเสร็จนะครับแล้วก็ยกลูกแก้วลูกสีเขียวนาริสะครับตรงด้านโน้นครับนะครับ
อืม อืม
ทางโน้นเป็นโพรงของพญานาคครับตรงด้านโน้นครับ
ตรงไหนตรงนู้นเนาะ
ใช่ครับ
โอ้ตรงนู้นจะเป็นโพรงพญานาค โอ้โพรงพญานาค ไปไปไปครับ อ๋อเราจะไปไหนต่อ
แล้วก็ไปพาไปถ้ำหินหินงอกหินย้อยกันเลยครับส่วนทางนี้นะครับ จะเป็นน้ำธรรมชาตินะครับ น้ำหยดมาจากนี้ครับ อันนี้เขาก็ถังมารองครับ
อ๋อ
แต่ตรงนี้น้ำเต็มครับนะครับ
ตรงนี้ตรงนี้จะเป็นถังธรรมชาตินะครับจะมืดหน่อยนะมองไม่เห็น
ครับ ใช่ครับ
เราจะมาลอง
น้ำเย็นนะครับ
เป็นน้ำธรรมชาติในถังนะ จะมืดหน่อยโอเคไปน้องตั้งไปต่อ นี่ครับบรรยากาศภายในถ้ำ ถ้ำถ้ำตรงนี้มีชื่อไหมเขาเรียกอะไรนะ
ถ้ำตรงนี้ครับเป็นถ้ำพงพญานาคครับ
ถ้ำโพงพญานาคอ๋อ ถ้ำโพงพญานาค ต่อ
ไอ้หินนั่นนี้นะครับมามองไปตรงข้างบนนะครับนะครับ จะมองว่าเป็นหินรูปนกอ้าปากครับ
อ๋อถ้าเรายืนตรงนี้เนาะยืนตรงนี้
ใช่ครับ ตรงข้างบนนะครับ จะเป็นหินรูปนกอ้าปากครับ
ตรงไหนตรงนี้เหรอ
นะครับอ้าปากย้อนลงมาครับ
อ๋อเนาะเพื่อนๆนะครับ นี่นี่นี่ถ้าเรายืนตรงนี้ ตรงนี้จะออกมานอกถ้ำ
ถ้ายืนนั่นนี้นะครับเรามองไปตรงสีเขียวนะครับ จะเหมือนว่าเป็นรูปพระพิฆเนศครับ ตรงนู้นครับนะครับ จะเป็นงางวงแล้วก็งาครับ
อ๋อตรงนี้ตรงนี้เห็นแล้วเดี๋ยวนะ นี่ไงนี่ไงตรงนี้เหมือนพระพิฆเนศเนาะ
ครับ
แต่แต่ตรงนี้จะเป็นเขาเรียกนกอะไรนกอ้าปาก
นกอ้าปากครับ
เออจริงๆด้วยนี่ไงนี่ไงถ้าเรายืนมองเงี้ยเป็นนกอ้าปากนะ
ถ้ายืนตรงนี้นะครับแล้วมองไปตรงนู้นนะครับนะครับ
ไหน
จะเหมือนว่าเป็นหินรูปจระเข้อ้าปากครับ
อ่ะส่วนฝั่งนี้เรายืนตรงนี้
นะครับ จะเป็นศีรษะของเขาแล้วก็เป็นตาแล้วก็เหมือนอ้าปากอยู่ลงมาครับ
ตรงนี้จะเป็นจระเข้อ้าปากนะเพื่อนๆนี่ไงนี่ไงใช่ไหม
นะครับตรงนี้ ครับ
อุ้ย
ครับแต่อันนี้ไม่มีฟันครับ
เออจระเข้
แต่ด้านในจะมีฟันครับ
ใช่ไหม
ครับ
โอเคอู้เนาะ สุดยอดมากเลยไป ไปละไปละ ตามไปตามไป เราจะตามไปดู <laughs> เดินระวังด้วยนะครับเราจะตามไปดูนี่ เอาละทีนี้เราก็จะเข้าสู่ที่มืด <laughs> นะตรงไหน
มาดูทางนี้กันครับทางนี้นะครับ จะเป็นหินระฆังตอไม้ครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าทูบตีนะครับ จะมีชื่อเสียงโด่งดังครับ ลองตีดูครับ ตรงนั้นเนี่ยครับนะครับ
ตรงไหน
นะครับ
อ่ะ ตี มือไหนก็ได้นะ
ครับ
ตีสามครั้งใช่ไหม
ครับสี่ครั้งก็ได้ครับ
ที่ครบ ละตีไง โอ้เสียงดีนะเนี่ย เสียงกังวานเลยโอเคไปไปต่อ
อันนี้จะเป็นหินรูปปะการังครับ ตรงนี้ครับนะครับ
อืมตรงตรงนี้เป็นหินรูปปะการัง
ใช่ครับ ถ้าลองไฟสีเขียวมาส่องนะครับ จะเหมือนว่าเป็นรูปบล็อกโคลี่ครับ ตรงนี้ตรงนั้นนะครับ
อ๋อจะเป็นมรกตเขียวๆใช่ไหม
ใช่ครับ
ถ้าเราไฟสีเขียวมาส่องใช่ไหม
จะเป็นบล็อกโคลี่ครับนะครับ
อืมโอเค ไปไปต่อไปต่อ ตรงนี้จะมืดนะครับเดินระวัง เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย
ทางนี้นะครับจะเป็นนาฬิกาทรายเคลือบเพชรครับ ตรงด้านนี้นะครับ ถ้าลองแฟลชส่องหรือไฟฉายส่องนะครับ จะมีเพชรเคลือบเต็มนะครับ ลองส่องดูครับตรงนี้นะครับ
ตรงไหน
นี่ครับ
อ๋อตรงนี้เหรอ
จะเป็นนาฬิกาทรายครับที่มีเพชรเคลือบใช่ครับ
ตรงตรงนี้เนาะอ๋อเดี๋ยวนะเราลองลอง
แสงเรียบไปใช่
เอาเอาไฟโทรศัพท์เราส่องได้ไหม
ครับได้ครับ
อ่า เขาเรียกอะไรนะ
เป็นหินนาฬิกาทรายเคลือบเพชรครับ
หินนาฬิกาทรายเคลือบเพชร เดี๋ยวเราดู
นี่ครับ ที่มีเพชรเคลือบเพราะจะเป็นนาฬิกาทรายครับ
ต้องดูอ๋อเป็นนี่ไงนี่ไงเป็นระยิบระยับนี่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 
ในที่เป็น
นาฬิกาทรายเคลือบเพชร เพราะตรงนี้จะเป็นเหมือนนาฬิกาทรายไงเนี่ยเห็นไหม
ครับ
โอเคไป
ถ้ายืนด้านนี้นะครับก็มองไปตรงหน้าบนนะครับ ตรงนั้นครับจะเหมือนว่าเป็นผีน้อยแคปเปอร์ครับตรงนั้นครับ
ไหน
ที่อ้าปากกว้างๆครับ แล้วก็จะมีเป็นตาตาครับ
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
ครับ
ผีน้อยผีน้อยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวซูม
ครับอ้าปากครับอ้าปากจะเป็นเป็นเป็นหนวดหนวด
เอ้ยจริงด้วย
จะเป็นตาตาครับ
เห็นไหมเห็นไหม
ทางนี้นะครับ จะเหมือนว่าเป็นหินรูปปลาหมึกครับทางนี้ครับ จะเป็นหนวดหนวดครับแล้วจะเป็นหัวตรงนั้นครับ นี่ครับ จะเป็นหนวดแล้วก็จะเป็นหัวแล้วก็เป็นหนวดหนวดครับ
ปลาหมึก โอเคปลาหมึกตรงนี้เป็นปลาหมึก
ทางนี้เป็นข้างคอกำลังอ้าปากเขาจะเป็นหูหูแล้วก็ลำตัวแล้วก็ปีกแล้วก็ปีกครับ
ค้างคาวอ้าปาก
ครับ
ไปไปต่อเราต้องเข้าไปอีกลึกไหม
ก็ไม่ค่อยลึกเท่าไหร่
ไม่ค่อยลึกเนาะ
ด้านบนนี้ลองศีรษะด้วยนะครับ
อ่าเดินเข้ามาซอกถ้ำนะเนาะ อู้ ไปละ ระวังศีรษะระวังศีรษะ
ทางนี้ก็จะเป็นหินรูปจระเข้อ้าปากเหมือนกันครับ
เอี่ย อุ้ยโดนหัว ไหนตรงไหนเนี่ยเหรอ
นะครับใช่ครับแต่ทางนี้เป็นฟันอันนี้มีฟันครับนะครับ
จระเข้อ้าปาก
ครับ อันนี้จะเป็นปากจระเข้ครับแล้วจะเป็นฟันฟันครับ
อืมนะตรงนี้นี่ไง
นะครับปากจระเข้เป็นฟันฟันฟันครับ
ปากจระเข้ น้องตังบอกว่าตรงนี้จะเป็นปากจระเข้นะครับ จะเป็นปากจระเข้ โอเคปะไปต่อไปต่อ อุ้ย เฮ้ย
ระวังนะครับ
โอเคไป
อันนี้เป็นเจ้าแม่ธรณีกำลังมัดผมครับ สามารถเกาไว้ได้ครับ
อืม ข้างในจะเป็น เจ้าแม่ธรณี นะครับเจ้าแม่ธรณีกำลังมัดผมอยู่
มาดูทางนี้นะครับ นี่จะเป็นตาตาที่เป็นศีรษะของเขาครับแล้วก็จะเป็นงาครับ งาแล้วก็จะเป็นงวงครับ
อืมจริงด้วย
แล้วก็มีเพชรเคลือบครับ
นี่นี่นี่ช้างเกลือเพชร โอเคไปไปไป ต่อเพราะตรงนี้มันสุดแล้วเนาะน้องตั้งเนาะ
ใช่ครับ
สุดแล้ว ทีนี้เราก็ เดินย้อนกลับไปทางเดิม
เดี๋ยวมาดูทางนี้ก่อนครับ
ไหน
ทางนี้ก็จะเป็นหินลูกดอกบัวตูมครับ ตรงนั้นนี้ครับนี่ครับ
ลูกเก่าบตูม
แล้วก็จะมีเป็นค้างคาวด้วยครับ
ไหน
นะครับด้านบน
สวยนะ ปึ๊บ เอ้ยตัวจริง
ใช่ครับตัวจริงครับ
ค้างคาวตัวจริงนะเนี่ยนึกว่าค้างคาวหิน อู้เพียบเลย
ครับ
อีเกียอีเกีย โอเค
ต่อไปเราจะขึ้นเลยครับมีสองทางนะครับแล้วแต่ว่าจะขึ้นทางไหนครับ
ไป อืมเมื่อกี้เราลงมาทางไหน
ทางนี้ครับทางได้
อ๋อเมื่อกี้เราลงมาทางนี้
ครับ
ตอนขึ้นเราก็ขึ้นทางนี้
ขึ้นทางไหนก็ได้
แต่ขึ้นทางไหนก็ได้นะถ้าถ้าคนเยอะๆเราก็เปลี่ยนกันขึ้นคนละทาง
ใช่ครับ ครับระวังครับ
โอเคไป
ลองศีรษะด้วยนะครับ
ระวังระวัง ระวังหู ออกมาแล้ว โอ้เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย มัคคุเทศก์เราเดินเร็วมากเลยตามไม่ทัน <laughs> โอ้ เหงื่อไหลเลยเหงื่อไหลเลย
ทางนี้เป็นพญาศรีสัตตนคราชครับ
นี่นะอ๋อ พญาศรีสัตนคราช
ถ้าเรายืนด้านนี้นะครับแล้วมองไปตรงด้านบนนะครับนะครับต้องยืนด้านนี้เท่านั้นครับจะเหมือนเราเป็นรูปหัวใจครับ
ไหนตรงไหน
นี่ครับด้านบนตรงครับมองไปตรงแสงครับแล้วเหมือนว่าไม้ครับมีรูปหัวใจครับ
ตรงนี้นะ
ครับ
เออจริงด้วยนะเห็นไหมเห็นไหม
แต่จะมีกิ่งบังนะครับ
อ่าโอเค
หลาดกันเลยครับ อะไรครับ อยู่ถ้ำนะครับ
รอยเท้าพระพุทธบาทเหรอ
อยู่ตรงด้านนู้นครับ
อยู่ตรงไหน นี่รอยเท้าพระพุทธบาทอยู่นี้เดี๋ยวน้องตั้มพาไปไปดูรอยเท้า ไปไหว้รอยเท้าพระพุทธบาท
พระพุทธบาทครับ
รอยเท้าพระพุทธบาท นะครับ นี่ครับบรรยากาศ บรรยากาศ ตรงนี้จะเป็นเหมือนห้องโถงตรงนี้มันมันมันเหมือนจะเป็นห้องโถงนะ ห้องโถงที่แบบ เอาไว้พักผ่อนอะไรแบบนี้ ไปไหนละไปไหน
ดูทางนี้กันครับ ทางนี้นะครับจะเป็นหินเสียงคล้องครับตรงนี้ครับนะครับถ้าเราทุบสำคัญนะครับจะมีบุญวาสนาครับตรงนี้ครับนะครับ
เอากำปั้นทุบเลยเหรอ
ครับ
เคาะเคาะ
เขาก็ได้ครับหรือว่าทุบก็ได้
อ๋อเดี๋ยวพี่ลองทุบดู ถือถือ แบตหมดละตัวนี้ <laughs> ตรงนี้นะไหมเขาเรียกหินอะไรนะ
หินเสียงคล้องครับ
หินเสียงคล้องเดี๋ยวเคาะ อุ้ยดังดังมีบุญวาสนา โอเค โอ้เนาะเข้าไปในถ้ำ
ครับเดินไปทางนู้นก็ได้นะครับ
อ๋อ
ด้านนี้นะครับจะเป็นรอยเท้าของพระพุทธบาทครับเป็นข้างซ้ายครับ ตรงนั้นนะครับนะครับ
ไหน ตรงนี้เนาะ
อันนี้เป็นข้างซ้ายครับรอยตรงนี้ครับ
อ๋อ
ข้างซ้ายครับข้างขวาเขาเป็นตะกรูดครับทางนี้สามารถเอาน้ำบนหัวได้ครับ
ครับ
หรือว่าตรง
ข้างข้างซ้ายจะข้างข้างข้างซ้ายอยู่นี่ใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วข้างขวาอยู่เขาคิชกูฏอืม
เขาเป็นตะกรูดครับ
อันนี้น้ำเป็นน้ำธรรมชาติก่อนเนาะ
ใช่ครับอันนี้น้ำจะขุ่นนะครับถ้าน้ำถ้าอยากใสๆก็น้ำตรงนี้ครับอันนี้มองเห็นพื้นเลยครับ
อ๋อ เดี๋ยวเราเอาน้ำลูบหัวหน่อยแป๊บนึง ไหนเราจะไปทางไหนอีก
ต่อไปก็จะข้ามมือครับทางที่เราเข้ามาตอนแรกครับนะครับ
อันนี้ทางเราเข้ามาทีแรกเนาะ
ครับ
เราก็เดินกลับทางเก่า
ครับ
โอเค โอ้เหงื่อไหลร้อน <laughs> นี่เขากลับอันนี้จะเป็นเหมือนห้อง เมื่อกี้เรามาตรงนี้นะเราก็จะกลับกันแล้ว ปุ๊บ นี่ตรงนี้ปกติถ้าหน้าน้ำมาเนาะ
ใช่ครับ
ตรงนี้จะเป็นน้ำนะครับเพื่อนๆ
ก็จะมีให้เราแบบให้เรานั่งเรือครับนั่งเรือตรงนู้นแล้วก็ให้พวกพี่เห็นเราไปตรงนู้นครับ
อ่า อ่าอันนี้คือเราขากลับ
ดัน ตูดเรือไปครับ
อันนี้คือเราขากลับนะครับเราขากลับ ตรงนี้จะเป็นท้องพญานาค อันนี้เราขาออกนะครับออกจากถ้ำเราจะมาเจอพญานาค เดี๋ยวเราจะรอดแล้ว สาธุ นี่ท้องพญานาค ด้วยครับ โอเคน้องตั้งนี้เราจบทริปแล้วใช่ไหม
ครับ
เราจบทริปแล้วใช่ไหมอ๋อ
หรือว่าถ้าจะขึ้นเขาก็ขึ้นได้นะครับตรงนั้นเลยครับ
อ่า ไม่ไม่ขึ้นแล้วพี่เหนื่อยแล้ว
ครับครับ
เอาน้องตั้งฝากสถานที่ท่องเที่ยวหน่อย
ครับ อันนี้ก็จะเป็นถ้ำมะตุนครับนะครับสามารถเข้ามาเที่ยวได้เลยครับตรงนั้นเลยครับ
ครับผมนี่น้องตั้งนะครับแนะนำให้มาเที่ยวสถานที่แห่งนี้นะครับ
ครับ
วัดถ้ำเขาประทุนนะฮะ ว่างๆก็มากันได้นะฮะนี่น้องๆพระกุเทกนั้นนะครับเนี่ยครับเห็นไหม เก่งมากเลยนะครับโอเค